Modern Dog 22 15 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาท รายละเอียดโทร 02 262 3838 หรือที่ www.thaiticketmajor.com
วันนี้ครับเป็นงานยิ่งใหญ่ในชีวิตของผมอีกหนึ่งงานครับที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็อยากมาร่วมงานนี้สุดๆเพราะว่าศิลปินที่ทุกคนจะได้เจอต่อจากนี้เป็นศิลปินที่ผมคิดว่า เป็นไอดอลของใครหลายๆคนเป็นศิลปินตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ว่าได้นะครับผมวันนี้ทุกคนจะได้เจอกับพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับและแน่นอนครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับลิโพวิตันดี present โมเดิร์นด็อก 22นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่เขาจะตัดไปใช้ใน YouTube ตรงนี้แหละครับสำคัญมากๆเลย สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบอสครับ
ครับโอครับ
ครับเมธีครับ
ก่อนจะคุยนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้ว่าการตอบคำถามของโมเดิร์นด็อกหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วเป็นวงที่พูดไม่ค่อยเก่งที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะ
ก็ทุกครั้งที่มีอัลบั้มใหม่นะครับก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้งหนึ่ง แล้วก็ เราจะจัดตั้งใจที่จะจัดแบบ10 ปีครั้งหนึ่ง15 ปีครั้งหนึ่งแล้วก็ 20 ปีครั้งหนึ่งแต่ทีนี้มันเลทมา2
อืม ครับ อืม
ปีเป็น
ครับ
22แต่ก็คิดดูแล้วก็โอเคไม่น่าเป็นไร ครับ
ก็เลยใช้ลงที่22
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะอีกสองท่านจะมีส่วนร่วมในคำถามนี้ไหมฮะ จะมีใครขยายความต่อไหมฮะ
คือจริงๆมันก็ ตั้งใจว่าทำเพลงออกมา10เพลงเนี่ยเสร็จแล้วก็จะค่อยๆปล่อยซิงเกิล
ครับ
ปล่อยเสร็จปุ๊บก็มีคอนเสิร์ต
อืม
แต่มันปล่อยนานไปหน่อยอ่ะ <laughs> ปล่อยไป2 ปีแล้วยังไม่หมดเลยก็
อืม
มันก็เลยยืดยาดมาถึงตอนนี้
คือต้องบอกว่าธุรกิจเพลงสมัยนี้เน้นปล่อยเป็นซิงเกิลมากกว่าถูกไหมฮะ พี่เมธีครับคำถามนี้เป็นไงฮะ
ผมว่าเลขมันก็สวยดีครับ22
อ๋อ
ชอบใส่เสื้อลายขวางนั่นแหละง่ายๆเลยก็อยากจะให้ทุกคน
อืม
ไปอยู่ในบรรยากาศในที่เห็นเสื้อลายขวางกันทุกคนมันก็อาจจะดูน่ารักดี
ครับ
น่ารักไหม
จะดีอยู่แล้วถ้าไม่มีเราถามทิ้งท้ายเนี่ย พี่บอลน่าจะดีที่สุดครับลองเอานะทำไมต้องลายขวางพี่
คือก็ เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะคอนเสิร์ตครั้งนี้มันควรจะมีกิมมิคอะไรดีใช่ไหมครับเอาตรงๆเลยนะฮะก็เอ๊ะเอาอะไรดีวะที่มันเห็นเป็นแบบ เป็นรูปธรรมอ่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอาเราหยิบลายขวางมาเล่นก็แล้วกันแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดในวันคอนเสิร์ตเนี่ยทุกคนใส่ลายขวางกันมาทั้ง Impact Arena เนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่แบบอลังการดี
ครับ โอ้เอาละฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าในนี้คงมีพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อออนไลน์อยู่นะฮะ รีบปั๊มเลยนะฮะลายขวางนะฮะมาแน่นอนนะฮะ
จริงๆแล้วเป็นอะไรที่แบบมันเลือกยากนะครับเพราะว่าเรามีทั้งหมด6ชุด60เพลง
ครับ
เราก็ได้ทำโพลขึ้นมานะครับใน Facebook ของเรานะครับว่า3เพลงที่คุณอยากฟังมากที่สุดของ
ครับ
Modern Dog คือเพลงอะไร ซึ่งก็จะจัดหมวดหมู่ได้หลายประเภทมาก
ครับ
จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นแบบ เป็นเพลงแนวฮิตติดตลาดซึ่งก็อย่างเช่น
เมื่อกี้นี้แนะนำไปหลายเพลงบุษบา
บุษบา
ก่อนอะไรนี้ตาสว่างอย่างนี้
ครับ และมีอีกบางกลุ่มที่มาสายแบบดำดิ่งนะครับ
เพลงหน้าบีถ้าพูดเพลงหน้าบีอะไรประมาณนี้
เช่น หน้าซีด้วยนะครับ
หน้าซี
ครับ
หน้าซีเลย
เช่นเพลงแบบ Bedroom คลาย
ครับ
คล้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะเรามีแฟนเพลงที่หลากหลาย
ครับ
มูดนะแล้วเราจะเล่นใน Impact เนี่ยเราควรจะดึงเพลงไหนมาให้มัน ตอบโจทย์สำหรับทุกคนได้อันนี้ก็ต้องถามเมธีนะครับ
ละฮะต่อเลยฮะทุกคนได้ยินคำตอบที่เซอร์ไพรส์กันไปเรื่อยๆนะฮะต่อเลยครับคุณเมธีครับเรื่องการเลือกเพลงฮะ
ก็พยายามเลือกเพลงที่เล่นไม่ยากอะครับ
อันนี้พูดในมุมน้ำตีเลยมันนานแล้วนะคอร์ดเขินก็ลืมกันไปบ้าง
ใช่ใช่แล้วก็ Impact ด้วยแล้วมันก็ตื่นเต้นใช่ไหม
มันต้องไม่ใช่ตรรกะนี้พี่ มันต้องไม่ใช่ตรรกะนี้
เราก็ต้องเอาเพลงที่มันชัวร์ๆ
อ๋อคือโอเคอาจจะมีนักตีมาดูเยอะไงฮะถ้าเล่นแบบคอร์ดแกว้งไปเงี้ย รู้เลยไม่ได้ อ๋อ
3เพลง top ในโพลเป็นเพลงอะไรนะโป้ง
มีเพลงสิ่งที่ไม่เคยบอกอันดับหนึ่ง
อ๋อสิ่งไม่เคยบอก
อันดับหนึ่ง
ดับหนึ่งเลย ดับสองนะฮะ
จำได้แค่นี้
ถามด้วยว่าจะรู้ข้อมูล โอ้โห เพจนี้แลกกันเองป่ะหรือว่าใช้บอทตอบหรือว่าตอนนี้ คือคำตอบที่เป็นทีก็คือเพลงเล่นง่าย ก็คือเพลงติดหูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็เพลงที่เรา สบายครับ
ผมให้โอกาสเขาแล้วนะฮะ ผมพยายามจะให้โอกาสเขาหลายๆครั้งแต่ว่าก็
สบายนี่หมายถึงว่าปกติเวลาเราไปเล่นงานอีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็จะมีโจทย์ที่แบบว่ามันจะต้องสนุกหรือมันจะต้องมันหรือจะต้องอะไรเงี้ยแต่ในความสบายของเราเองเรามีหลายแง่มุม
ครับ
เรามีด้านที่มัน ลึกๆเรามีด้านที่มันแอบซ่อน
ครับ
เราก็ได้ปล่อยออกมาเราก็เลยสบาย
ถ้าทั้งสามท่านนี้เป็นเปรียบเป็นงานศิลปะนะฮะพี่ป๊อตเนี่ยคือ pop art คือเข้าใจแบบหมู่มวลนะฮะหมู่มากพี่ป้องนี่เป็นกึ่งกึ่งเป็น semi abstract แล้วกัน กึ่งกึ่งอยู่แต่ทางด้านนู้นเนี่ย abstract เต็มเต็ม นะฮะเป็นเรื่องของจินตนาการแล้วครับผมไอน์สไตน์นะฮะจินตนาการมาก่อนความรู้นะครับผม
ก็นานๆเราจะจัดคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบทีก็ ครั้งล่าสุดนี่ก็น่าจะ535ก็น่าจะ2009ตอนนี้เท่าไหร่นะ <laughs> น่าจะ7 ปีแล้วแล้วก็อย่างที่ป๊อตพูดว่าอยากให้ใส่เสื้อลายมา ผมว่าน่าจะเป็นภาพที่สวยเพราะว่าอย่างวันนี้ก็ เท่าที่เห็นแค่นี้ก็สวยมากแล้วครับวันนั้นน่าจะสวยกว่านี้
วันนี้ส่วนใหญ่ก็ใส่กันมานะฮะแฟนพันธุ์แท้ก็ใส่กันมาแหละนะครับผมแต่ว่าวันนั้นเนี่ยน่าจะเต็มฮอกันแน่ๆ
22 ปีมันก็เป็นเวลานานพอสมควรมันก็ผ่านอะไรมาเยอะ
ครับ
ก็เพลงมันก็อาจจะ มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่ว่า ในคอนเสิร์ตก็จะพยายามเอามัน ร้อยเรียงให้มันแบบว่าไหลลื่น
ครับ นะฮะทุกนุ่มลึกจริงๆนะครับทุกคนต้องหยุดฟังเขาเลยนะฮะพี่ต้อยครับปิดท้ายครับอยากจะบอกอะไรกับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ แวะเวียนมาในวันนี้นะครับอบอุ่นมากๆแล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นครั้งสำคัญของเรานะฮะในทุกๆอัลบั้มที่เราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆทุกครั้งแล้วก็ 22 ปีมันมีความหมายสำหรับวงดนตรีวงหนึ่งมากๆนะครับเพราะว่าการจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้มันก็ใช้ ความมุ่งมั่นตั้งใจ ผ่านสิ่งต่างๆเนี่ย มาหลากหลายมากนะครับซึ่งพวกเราก็จะกลั่นกรองสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านซึ่งทั้งแฟนเก่าของเราที่เริ่มต้นกระโดดกันมาตั้งแต่ปี
ครับ
1994 บางท่านก็มีลูก2 คนแล้วนะฮะ 2 ถึง 3 คนใช่ไหมครับ
เอาลูกมาโดดด้วยฮะงานนี้
ครับ รวมถึงแฟนเพลงรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กๆในตอนนี้นะครับก็จะได้มาเจอกันในพื้นที่เดียวกัน ในวันนั้นครับ
นะฮะ
ขอบคุณทุกท่านมากครับ
อ้าว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรนะฮะรีบจับจองเลยทีเดียวเพราะตอนนี้บัตรเหลือไม่มากจริงๆครับกับ Lipovitan D Presents MODERNDOG 22 นะฮะ เสาร์ที่ 15 ตุลาคมนะครับ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะ บัตรนั่งมีทั้งบัตรนั่งและบัตรยืนนะฮะบอกบัตรยืนก่อนแล้วกัน บัตรยืนราคา 3,000 บาท และ 2,000 บาท ยืนนี่คือจะติดเวทีถูกไหมพี่
ยืนมียืนสองโซนฮะ
ยืนสองโซน
หน้าและหลังครับ
หน้าและหลังนะฮะ ก็คือยืนเนี่ยเต็มที่กันเลยล่ะ สุดเหวี่ยงนะฮะ 3,000 และ 2,000 บาทนะครับ ส่วนบัตรนั่งเนี่ยมี 3,500 บาท 3,000 บาท 2,500 บาท 2,000 1,500 บาท และ 1,000 บาทนะครับ จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปที่เว็บไซต์ของไทยทิคเก็ตเมเจอร์รวมถึงเว็บไซต์ www.beectero.com นั่นเองนะครับ 1 2 3 เอ อีกทีครับโมนด็อกช้ามากเลยครับ ไม่ทันครับ ผมเห็นฮะผมต้องแจ้งครับ พร้อมครับ 1 2 3 เอ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบพระคุณศิลปินทุกวงที่มาในวันนี้ครับ ขอบพระคุณทุกคนครับ